สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาคุยเรื่องตลกตลกนิดนึง เรื่องตลกในวันที่โลกมันร้ายๆนะ <laughs> ก่อนอื่นก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา แล้วก็แรงใจที่ส่งมาให้นั้นมีค่ามาก มีค่ามากจากทั่วโลกเลย จากคนไทยทั่วโลกเลยที่ส่งมาให้ รู้สึกว่า มันเป็นประโยชน์แล้วก็ให้กำลังใจมาก เพราะว่า มันทำให้รู้ว่า ทุกคนผ่านเรื่องร้ายๆ แล้วก็มีบางคนที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็ ไปได้ดีประสบความสำเร็จ ในวันที่เรารู้สึกว่าโลกมันโหดร้ายมากสำหรับเรา แต่มันมีกำลังใจ มีมุมมอง มีความคิด ความเห็นที่ ส่งมาให้เป็นกำลังใจเยอะก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ ทำให้เรามีสติมากขึ้นในทุกๆวันที่ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะทำให้เราคิดว่า <laughs> ก็แค่เยอรมันเนาะ ก็แค่ผู้ชายเยอรมันอะไรอย่างนี้ คืออาจจะพูดเล่น ดูแบบไม่อยากซีเรียสนะคะ ขออนุญาตสำหรับคนที่อาจจะมองว่า คำว่าก็แค่ผู้ชายเยอรมัน <laughs> คนที่ดีก็มีค่ะ ทั่วโลกมีทั้งคนดีและคนไม่ดี สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับว่าเราโชคไม่ดีเองที่เจอนะคะ นี่จะมาเล่าเรื่องตลกๆที่ คั่นเวลาในการ <laughs> ในความร้ายๆของเวลามาคั่นด้วยเรื่องตลก ตั้งแต่วันแรกที่ถูก บอกเลิกนะคะ ดิฉันก็ มีรูปภาพภาพหนึ่งที่เราถ่ายด้วยกันมาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่เริ่มคบกันใหม่ๆ ตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน แล้วก็เป็นภาพที่เขาบอกว่า มันน่ารัก คือดิฉันก็ดูน่ารัก แล้วเขาก็อยู่ในมุมที่โอเคดูดี เลยอัดกรอบใส่ไว้ในที่เนี่ยค่ะ ห้องนั่งเล่น พอวันแรกที่ถูกบอกเลิกดิฉันก็ เอาภาพนั้นออกมาแล้วก็ฉีกทิ้งอ่ะ คือความเป็นตัวเองอ่ะค่ะ ดิฉันไม่เคยเก็บอะไรของ คนที่จบแล้วคือจบอ่ะ ในความเป็นตัวเองเป็นคนที่ไม่สะสมแฟนเก่า พูดง่ายๆ <laughs> คุณอาจจะมีตัวตนในชีวิตฉันในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเวลาผ่านไป สิ่งร้ายๆเหล่านั้นดิฉันจะไม่เก็บมาเป็นที่ระลึก ไม่เก็บมาเป็นอนุสรณ์นะคะ เพราะว่า ทุกคนแหละ แฟนอาจจะ พูดได้ว่าเลิกกับใครดิฉันก็ไม่เก็บคนนั้นไว้ให้ ลูกหลานเห็นว่านี่คือคนที่เคยเป็นอดีตแฟนเป็นอดีตสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เก็บ พ่อของลูกดิฉันก็ไม่เคยมีรูปเก็บไว้เหมือนกัน แต่ มันตรงกันข้ามกับแฟนคนนี้ค่ะ อดีตสามีคนนี้แหละ เขาจะเก็บผู้หญิงทุกคน ไว้เป็นคอลเลกชัน ตั้งแต่แฟนคนแรกที่คบตั้งแต่สมัยอายุ 17 เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า ไม่ว่าเขาจะสมัคร โซเชียลมีเดียอะไรก็ตาม ผู้หญิงทุกคนจะอยู่ในคอลเลกชันเขาหมด แฟนคนแรกตั้งแต่อายุ 17 อยู่เบอร์ลิน แต่งงานแล้ว แต่ก็อยู่ในคอลเลกชันยังติดต่อทาง Facebook ทาง Instagram ทาง โทรศัพท์มือถืออะไรทุกอย่าง ผู้หญิงคนที่สองที่เขาชอบตอนอายุ 18 ผู้หญิงคนนี้ มันก็เป็นเรื่อง ตลกร้ายหรืออะไรสักอย่างที่มานั่งคิดแล้วเฮ้ยมัน ทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงคนนี้อยู่ฝรั่งเศส ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเพื่อนแลกเปลี่ยนสมัยเรียนมัธยมตอนปลาย แล้วเขาพาดิฉันไปเยี่ยมเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ในทุก คอนแทคทุกการติดต่อนะคะไม่ว่าจะ อะไรก็ตามที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้แชทเชิด WhatsApp หรืออะไรทั้งหมดมีแต่เขาไม่เคยบอกว่าเป็นแฟน จนเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาพาดิฉันไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็ไปพักบ้านผู้หญิงคนนี้กับครอบครัว โดยที่ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร นั่นหมายความว่าดิฉันไม่รู้ตอนที่ไปเนี่ยดิฉันไม่รู้แล้วก็จะมีอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนสนิทของผู้หญิงคนนี้ค่ะ มาดิฉันก็สงสัยพอกลับมาดิฉันก็เลยสงสัยถามว่าอ้าว ทำไมมีสองคนเพื่อนทางจดหมายที่เขียนจดหมายหากันน่ะ เขาบอกว่าอีกคนนั่นน่ะคือเพื่อนที่เขียนจดหมายหาที่มาร่วม กลุ่มกันด้วยน่ะแต่คนเนี้ยที่ไปพักบ้านเนี่ยคือคนที่เขาอะชอบเคยขอเป็นแฟนคืออดีตสามีดิฉันเนี่ย ชอบผู้หญิงคนนี้ ขอเป็นแฟนแต่ผู้หญิงเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วตอนนั้นน่ะซึ่งก็เป็นคนที่เขาแต่งงานอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ เขามีแฟนเขาก็เลยเลือกแฟนเขาคนฝรั่งเศสด้วยกันเอาเป็นง่ายว่า สามีดิฉันก็อกหักแล้วค่ะ <laughs> อกหักแต่เก็บเขาไว้ในคอลเลกชันแล้วก็ แชทคุยกันตลอดตอนแรกดิฉันก็นึกว่าเป็นเพื่อนที่เขาบอกว่าเป็น เพื่อนทางจดหมายเป็นเพื่อนแต่แชทคุยกันตลอดนอนบางทีนั่งข้างดิฉันนอนข้างดิฉันก็แชทคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรจน หลังจากที่ว่ากลับมาจากทริปนั้นละค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเป็น ผู้หญิงที่เขารักเมื่อตอนอายุ18ดิฉันถึงบอกว่าอ้าว เธอทำอย่างนี้ได้ไงดิฉันก็เป็นเมียเธอนะนอนอยู่ข้างเธอเธอแชทกับแฟนเก่าเธอไม่คิดอะไรหรอ คือดิฉันมีปฏิกิริยาตอนนั้นก็คือเขาก็เลยไม่แชทแต่ก็ยังอยู่ในคอนแทค คิดว่าอยู่ในคอนแทคนะคะแล้วหลังจากคนนี้อายุ18เข้ามหาลัย เขาก็ มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งน่าจะ19-20เนี่ยคือภรรยาคนแรกที่เขาแต่งงานด้วย ผู้หญิงที่เข้ามหาลัยเนี่ย ที่แต่งงานด้วยเนี่ยคบกันตั้งแต่อยู่มหาลัยจนจบ แล้วก็พอทำงานก็คือแต่งงานกัน เป็นภรรยาคนแรก แล้วก็เรียน กฎหมายเป็นทนายเหมือนกัน ซึ่งผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนเดียวที่เขาติดต่อไม่ได้เลย ทั้งที่เป็นคนเมืองนี้นะคะเป็นคนเดียวซึ่งดิฉันมองว่าลักษณะเขาอาจจะเป็นคนเหมือนดิฉันจบก็คือจบ ไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งหมด พอจบจากภรรยาคนแรกนี่แหละค่ะ ก็ อยู่ในระหว่างหย่าปีนึงก็มาเจอแม่ของลูกเนี่ยค่ะ ภรรยาคนที่สองที่แต่งงานกับคนที่สองที่แต่งงานเนี่ย คบกันได้ 3-4 เดือน แล้วหล่อนท้อง ตามไทม์ไลน์นะคะไม่ใช่ว่าพูดเองหรืออะไรทั้งหมดนะคะตามไทม์ไลน์ที่ดิฉันถามที่ดิฉันเคยปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วก็ถามเขาว่า เธอคบซ้อนหรือเปล่าระหว่างเมียคนแรกกับเมียคนที่สองทำไมไทม์ไลน์มันสั้นมากที่ลูกเธอเกิดหลังจากที่เธอหย่ากับ คนแรก เขาก็เลยเล่าให้ฟังก็ปะติดปะต่อได้ว่ากับเมียคนที่สองแม่ของลูกเนี่ยรู้จักกัน3 เดือน4 เดือนก็ท้องก็เลยแต่งงานกัน พอท้องก็เลยแต่งงานกันซึ่งเป็นคนที่อยู่ในชีวิตจนถึงทุกวันนี้ แล้วสำหรับดิฉันก็คือภรรยาคนที่3หลังจากที่เลิกกับคนที่2เขาก็มามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งดิฉันก็เคยเห็นหน้าเคยได้รับการแนะนำให้รู้จักก็คือเป็นพี่สาวของ แฟนของเจ้าปลิง <laughs> นี่แหละที่เป็นเทปก่อนที่เล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนปลิงปลิงคนหนึ่งที่ไม่ไปไหนเลยเป็นพี่สาวของผู้หญิงคนนั้นที่ว่าเขาก็ยังไม่เลิกกับสามี แต่คบกันอยู่ประมาณปีหนึ่งผู้หญิงก็บอกเลิก กับสามีดิฉันค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจอดิฉันนี่แหละเป็นภรรยาคนที่3แล้วดิฉันมองว่าเขาคิดว่า จะเก็บดิฉันไว้เป็นคอลเลกชันหนึ่งเหมือนกัน ที่จะต้องติดต่อที่จะต้องอยู่สามารถเมื่อไปไทยถ้ามีผู้หญิงคนใหม่ก็อาจจะพาผู้หญิงคนใหม่ไปเยี่ยมดิฉันได้ยังรู้ว่าตัวตนดิฉันอยู่ที่ไหนยังติดต่อกันได้ยังพูดคุยกันได้ยังสามารถที่จะเอา มาเป็น ประวัติศาสตร์เป็นคอลเลกชันหนึ่งของเขาได้แต่มันตรงข้ามกับลักษณะนิสัยของดิฉันก็คือว่าจบก็คือจบ ถ้าในวันที่ดิฉัน ก็คือมีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านนี้จนถึงวันที่30มิถุนายน หลัง30มิถุนายน คุณกับฉัน เหมือนคนตายจากกันไปแล้วดิฉันจะไม่เอาคุณเอารูปคุณเอาประวัติคุณ ไป เล่าสู่ลูกหลานหรือว่า ให้คนใหม่รับรู้ว่าคุณคือใคร ดิฉันจะมีคนใหม่หรือไม่มีเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อดิฉันมีคนใหม่ คุณจะเป็นบุคคลที่มีชีวิต อยู่ควบคู่กับคนใหม่ของฉัน นี่คือนิสัยไม่ได้ ทำเพราะความโกรธแค้นไม่ได้ทำเพราะความอะไรทั้งสิ้น แต่สำหรับตัวเองแล้วคือจบก็คือจบ นะคะจบก็คือจบ แล้วเรื่องตลก <laughs> ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าหลังจากที่ฉันเอาภาพทิ้งไป เขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้หรอกแต่ดิฉันวางกรอบรูปไว้ข้างทีวีค่ะ มันผ่านไปเดือนกว่าแล้วดิฉันก็ไม่เห็นเขาเอากรอบรูปไปทำอะไรเลย เมื่อวาน ก็คือทำความสะอาดบ้าน รับฤดูใบไม้ผลิของเขานะคะก็ ฉันก็เลยเอากรอบรูปไปทิ้งถังขยะมันไม่ได้ใช้อะไรแล้วเนี่ยก็เลยเอาไปทิ้ง แล้วพอดี <laughs> จังหวะโบ๊ะบ้ามากแม่เอ้ย <laughs> ทิ้งในถังขยะน่ะ มันก็ยังอยู่บนๆแล้วดิฉันก็เลยทำอะไรเพลินก็ขยะไปทิ้งเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินไปทิ้งขยะเหมือนกันเขาเห็นแล้วล่ะเขาก็อุ้ย ไอ้อุ้ยของเขาน่ะ คือชะงักนิดนึงแต่ยังไม่ถาม เสร็จก็ทั้งวันน่ะก็ทำความสะอาดบ้านทำอะไร เสร็จเรียบร้อยตอนเย็นเขาก็เลยเดินมาถามว่าทำไมเอากรอบรูปทิ้ง ฉันก็เลยบอกว่าเอาเก็บไว้ทำไมไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์ แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วรูปอะไปไหน ฉันก็เลยบอกทิ้งไปละทิ้งไปนานแล้ว ร้องอุ้ยอุ้ยคำเดียวแล้ว ซึมตั้งแต่วินาทีนั้นเลย ซึมเงียบ ฉันก็นอนเล่นอยู่ในห้องรับแขกเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้พักใหญ่หายไปนานมาก เสร็จตอนเย็นก็นอนซึมอ่ะรู้ว่านอนซึมอยู่บนโซฟาแหละ <laughs> คือเหมือนเด็กโดนขัดใจเหมือนเด็กที่วางแผนไว้ว่าถึงจะจบกันแล้วแต่ดิฉันก็มีเยื่อใยเพราะดิฉันบอกเสมอว่าดิฉันมาที่เยอรมันเนี่ยมาเพราะเขามาเพราะความรักมาเพราะเขาแล้วก็แต่งงานกับเขาเพราะความรักในวันที่ดิฉันถูกบอกเลิกน่ะดิฉันร้องไห้ร้องไห้เสียใจมากแล้วฉันบอกเขาว่าจำวันนี้ไว้นะ ไม่ว่าวันข้างหน้าเธอจะเสียใจด้วยเรื่องอะไรก็ตามเธอจะผิดหวังด้วยเรื่องอะไรก็ตามเธออย่าคิดถึงฉัน ให้เธออยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง เพราะว่าฉันเสียใจวันนี้หนักแล้วฉันเสียใจหนักสุดและฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันจะเสียใจ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ฉันจะไม่ร้องไห้เลยหลังจากวันนั้นนะคะอย่าง เทปแรกที่เคยพูดว่า2วันอ่ะ48ชั่วโมงที่ดิฉัน ร้องไห้หนักเจ็บหนักหลังจากวันนั้นดิฉันไม่เคยร้องไห้เขาเห็นอีกเลย แล้วดิฉันก็มีสภาพร่างกายที่สุขภาพจิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและ อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยแรงใจกำลังใจจากคนที่รักดิฉัน ส่งกำลังใจมาให้จากเพื่อนๆทั่วโลกที่ดูทั้งจากอเมริกาจากยุโรปทั้งจากไทยขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวทุกคนผ่านเวลาที่ร้ายๆมาด้วยกันแล้วทั้งหมด ฉันมีกำลังใจมาก แล้ว จากเหมือนเด็กที่ถูกขัดใจอะค่ะ นอนซึมกระทืออยู่ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากใน เมื่อวาน เช้ามาตื่นมาไม่สบาย เอาง่ายว่าเด็กถูกขัดใจตรอมใจแล้วนี่คือทุกคนอย่าคิดว่าดิฉันเข้าข้างตัวเองว่าเขาไม่สบายนะคะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเขาไม่เคยเป็นอะไรเลยเขาเป็นคนที่แข็งแรงเพราะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรไม่ได้วิตกกังวลอะไรกับใครไม่ใช่คนเครียดนะคะคนที่อยากทำอะไรอยากได้อะไรทำอะไรทำตามใจหมด เช้ามาไม่สบายซึมๆเงียบๆฉันก็เลยมองว่า มันเป็นเรื่องตลกตลกที่เขา คิดเองทุกอย่างในหัวแต่งเรื่องว่าชีวิตเขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นโดยไม่ได้สนใจว่าทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับคนอื่นคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะคิดเพราะอย่างที่ฉันบอกว่า จนวันนี้ ดิฉันก็ไม่รู้สาเหตุเลยจริงๆว่าสิ่งที่เขาไม่พอใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคืออะไรเพราะเขาเอาไปปรึกษาแต่คนรอบข้างแล้วก็สรุป จับมัดมือชก เลิกจะไม่พอใจแล้วก็ตามโดยที่มองว่าในการเลิกแล้วก็ยิ่งดิฉันบอกว่าดิฉันรักเขามาเพราะความรัก ดิฉันก็คงจะอยู่ในคอลเลกชันของเขาได้ติดต่อได้ แต่สำหรับดิฉันแล้วไม่ค่ะ ก็เลยจะ ให้ข้อคิดนิดนึงว่า โชคดีที่ตัวเองไปอ่านเจอหนังสือเล่มนึง แล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วซื้อไว้ไม่อ่านซื้อไว้ตั้งแต่กลางปีไม่อ่านอ่านทีละหน้าทีละหน้าแล้วพอดีว่ามันมาเจอปัญหาอย่างเงี้ยก็เลย พยายามที่จะไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็หาอะไรอ่านหาอะไรทำก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้แหละค่ะเปิดอ่านต่อ เป็นหนังสือที่คนเขียนเป็นนักพูดหรือนักสร้างแรงบันดาลใจเป็นโค้ชนะคะ เป็นคนเยอรมันและเป็นหนังสือเล่มแรกของภาษาเยอรมันที่อ่านจบ เขา สอนเรื่อง Selbstbewusstsein ก็คือสติสัมปชัญญะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากเหมือนกันที่ทำให้ดิฉันคิดได้บทสรุปของการอ่านจบเมื่อวานอ่านจบเมื่อวานจริงๆที่จบแบบสมบูรณ์แบบเลยเขาบอกว่า Selbstbewusstsein น่ะ ไม่ใช่ความหยิ่งความหยิ่ง กับสติสัมปชัญญะมันบางคนอาจจะมองว่ามันคล้ายกันแต่มันแตกต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่าถ้าใครทำอะไรตัดสินใจอะไรด้วยความหยิ่ง ผยองแน่นอนว่า มันได้ความสนุกได้ความ สบายใจได้ความสนุกสนานได้ตอบสนอง ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่มันไม่มีแก่นสารไม่มีแก่นแท้สุดท้ายแล้วมันหา ประโยชน์ไม่ได้จากความหยิ่ง เพราะมันคือแค่ความสนุกมันคือการสนองความต้องการของตัวเองแค่ความสนุก แต่ถ้าคุณทำอะไรด้วยสติสัมปชัญญะนั่นหมายความว่า คุณนึกแล้วคุณ ไตร่ตรองแล้วว่า คุณเหมาะสมที่จะอยู่จะเป็นจะทำอะไรหรือเปล่า เมื่อคุณทำด้วยความหยิ่งคุณคิดว่าคุณเหมาะสม แต่สถานการณ์ของคุณหรือสิ่งที่คุณทำสภาพของคุณมันไม่ได้ตอบโจทย์ในความหยิ่งนั้นมันก็จะนำพาให้มาซึ่งแต่ความทุกข์ใจมันอาจจะสนุกชั่วคราวแต่ความทุกข์ใจมันจะตามมาแต่ถ้าคุณทำอะไรด้วยสติสัมปชัญญะ นั่นหมายถึงว่ามันผ่านการกลั่นกรอง ทบทวนแล้วก็ใคร่ครวญดีแล้วว่าคุณควรจะดำเนินการยังไงกับชีวิตของคุณซึ่ง มันมาในเวลา ที่เหมาะสมมากหนังสือเล่มนี้ สำหรับดิฉันแล้วดิฉันมองว่า สามีดิฉันเนี่ยอดีตสามีเนี่ย จะทำเพราะความหยิ่งผยองก็ตามหรือจะทำด้วยความ ไตร่ตรองมีสติสัมปชัญญะแล้วก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เขาคาดการผิด ก็คือว่า ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยปัญหาใหญ่ที่ดิฉันบอกว่าก็คือครอบครัวเก่าเมียเก่าลูกเขาเขาไม่เคยจัดการให้ชัดเจนว่าเขาจะดำเนินการยังไงกับผู้หญิงคนนี้ แล้วดิฉันก็เป็นคนที่นิ่งมาตลอดเคยพูดไม่ว่าจะพูดจริงพูดซีเรียสหรือไม่ซีเรียสก็ทะเลาะกันมาตลอด ดิฉันก็เงียบแล้วยิ่งมันแยกออกมาอยู่ต่างหากจาก บ้านหลังเก่าจากครอบครัวเก่าดิฉันก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยากจะไปทะเลาะตรงนั้นก็เลือกที่จะเงียบและเลือกที่จะรอดูว่า สุดท้ายแล้วเขาจะจัดการยังไง แต่ความเงียบของเรามันเหมือนกับว่า ทำให้เขาคิดว่าเรายอม เราไม่หือไม่อือ จากที่เขา นิดนิดไม่กล้าก็เลยมากขึ้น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 จน สุดท้าย จะด้วยความที่ เขาขอเลิกเราแล้วเขาหวังให้เรา ขอโอกาสแก้ตัวแล้วเพื่อที่จะอยู่ในเงื่อนไขอะไรของเขาทั้งหมดที่เขาตั้งใจอีก step หนึ่งที่ว่า จะยื่นเงื่อนไขนะคะแต่ดิฉันไม่เคยขอ โอกาสแก้ตัวเพราะดิฉันก็มองว่าตลอดเวลา 6-7 ปีมันเกินพอแล้วล่ะที่เขา ไม่เคยแสดงอะไรเลย แล้วยิ่งถ้าดิฉันไปขอโอกาส เงื่อนไขมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วเป็นเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์กับเขา มันไม่ใช่ความรัก ดิฉันมาที่นี่ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันมาด้วยความรัก ดิฉันเคยบอกเขาเสมอว่าดิฉันไม่ได้มาให้ใครรังแกชีวิตฉัน ไม่ว่าใครก็ตามไม่มีสิทธิ์มารังแก ไม่มีสิทธิ์มาระรานชีวิต เพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าดิฉันจบด้วยสติสัมปชัญญะที่คิดไตร่ตรองแล้ว ซึ่งเขาจะจบด้วยความหยิ่งผยองที่คิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่า หรือจบด้วยการไตร่ตรองสติสัมปชัญญะเต็มที่แล้วก็ตาม นั่นหมายความว่าสำหรับดิฉันจบก็คือจบ หลังจากที่ดิฉันเดินออกจากบ้านนี้ ก็คือเหมือนตายจากกัน จะไม่มีการติดต่อแลกเปลี่ยน หรือถ้าแม้นว่าเขาอยากไปเที่ยวประเทศไทยเขาไปได้ เขาไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย แต่ไม่ใช่ไปกินข้าวที่บ้านดิฉันและครอบครัวดิฉันแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย